แม่อยู่คำต้องคอยให้นมลูก ย่านแต่ลูกอดน้ำข้าวหย่ำไว้ หมกแม่หมก หมกจนหอม ป้อนกินไป บัดเพิ่นใหญ่บ่แม่นแนว เป็นแนวอื่น ยามลูกร้องต้องคอยโอ โอลูกจ๋า นอนลูกนอนนอน บัดใหญ่มาเป็นแนวอื่น เว้าพื้นแม่ แม่นผู้ใดที่คอยทาแป้งแค บ่แม่นแม่นี่บ่ที่เจ้าเถียง บ่แม่นแม่นี่บ่ที่เจ้าเถียง อย่าไห้ลูก นอน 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 โอ้ย บักหล่าบักคำ นอน นอนลูก นอน นอน โอ้ย บักคำเอ้ย นอน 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 เออ เออ นอน นอนลูก อย่าปาก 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 เงียบ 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 เดี๋ยวมุ้งครอบก่อน โอ้ย เอา อันนี้ก็ผู้หนึ่ง เอา เอา ทา ทาลูก ทา ทาแป้งลูก นอน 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 เออ บักหล่าบักคำ นอน นอน นอนลูก นอน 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 โอ้